ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลแปลไปอ่านไปที่ให้เรานำมังงะมาพากย์ลงช่อง YouTube กันด้วยนะครับ ถ้าอยากอ่านล่วงหน้าก่อนใครสามารถติดต่อไปที่เพจผู้แปลเพื่อเข้าร่วมกลุ่ม VIP กันด้วยนะครับ ก่อนจะไปเริ่มคลิปก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ไอ้ไมค์ตัวเก่าผมมันพังไปแล้วเลยตัดสินใจซื้อไมค์ตัวใหม่ ซึ่งคลิปเก่าๆมันก็อาจจะยังไงดีล่ะ เสียงมันไม่ได้คุณภาพ มีเสียงน้อยรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่รับรองว่าจะปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณครับ ต่อจากนี้ขอต้อนรับนักเรียนเซี่ยซีเวยผู้ชนะการแข่งขันนักเรียนที่แข็งแกร่งที่สุด ชุดเกราะบินได้พร้อมกับความสามารถในการนำทางอัตโนมัติที่เซี่ยซีเวยสวมอยู่นี้คือชุดเกราะบูวิงที่เพิ่งถูกพัฒนาขึ้นมาล่าสุดเอง ไม่ทราบว่าคุณมีอะไรจะพูดหน่อยไหมคะ นี่เป็นครั้งที่8แล้วที่คุณได้รับตำแหน่งนักเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไงบ้าง ที่ฉันจะพูดก็คือ น่าเบื่อ ด้วยระดับของฉันในตอนนี้มันเอาชนะทุกคนได้อย่างง่ายดาย หรือว่าจะให้พูดอีกอย่างก็คือการแข่งขันมันน่าเบื่อชะมัดเลยล่ะ ฉันขอประกาศตรงนี้เลยว่าตั้งแต่วันนี้ไปฉันจะไม่เข้าร่วมการแข่งใดๆอีก เพราะมันทำให้ฉันสนุกไม่ได้เลย คือคุณเซี่ยซีเวยคุณคงจะล้อเล่นใช่ไหมคะ คงไม่ได้พูดจริงจังหรอกเนาะ เฮ้ๆฉันไม่ได้ล้อเล่นจะให้พูดอีกสักกี่รอบก็ได้ แล้วก็ฉันไม่ได้เจาะจงที่ใครหรอกนะ ฉันหมายถึงทุกคนนั่นแหละ ทุกคนที่อยู่ในที่แห่งนี้ ทุกๆคน พวกแกมันน่าเบื่อ พวกแกมันอ่อนแอไม่มีค่าให้ฉันสู้ด้วยเลยสักนิดเดียว ก็อย่างที่เห็นฉันเซี่ยซีเวยเป็นศูนย์รวมทั้งความหล่อความฉลาดและความเก่ง ในฐานะผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ฉันใช้ชีวิตแบบนี้มาหลายปีจนกระทั่งหมดความสนใจในชีวิตแล้ว และตอนนี้ฉันได้พบแล้วว่ามันเก่งแค่ไหนที่สามารถพูดได้ว่ามนุษย์มีหัวใจของอัจฉริยะเหมือนอย่างฉัน แต่ฉันรู้ว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ในเวลาอันสั้นแน่นอน <laughs> พูดบ้าอะไรของแกว่าไอ้เด็กบ้า ปากดีเกินไปแล้ว ไปตายไปซะ แกอย่าอยู่ในโลกใบนี้อีกต่อไปเลย ระบบแจ้งเตือน ขอแสดงความยินดีด้วยกับเซี่ยซีเวยทุกคนเกลียดคุณเกินระดับที่กำหนด แล้วคุณก็ไม่ได้ต้อนรับจากโลกนี้ คุณได้รับสิทธิ์ในการไปเกิดใหม่ที่ต่างโลก เริ่มต้นขณะนี้ นะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่ฉันจะต้องมาตายด้วยเหตุผลที่ไร้สาระแบบนี้อย่างนั้นเหรอ ณ สถานที่แห่งหนึ่ง เหมียวเหมียว เฮ้ย นกร้องเหมียว 1 เดือนต่อมา อ้าวชับเข้าให้ นั่นแกกำลังทำอะไรอยู่นะ สวัสดีใช้กำลังผ่าฟืนอยู่นะ ฉันคือเซี่ยซีเหวยและฉันได้มาเกิดใหม่ในต่างโลก และถ้าเกิดฉันย้อนกลับไปเมื่อ1 เดือนก่อนได้แล้วก็ ฉันอยากจะพูดว่าอยากไปโดนฟ้าผ่าตอนนั้นคงจะดีกว่า นิกายของเราเป็นนิกายชั้นหนึ่งแต่กลับมีแกที่ไร้พลังไม่มีพรสวรรค์ทำได้แต่งานบ้านเท่านั้น ฉันมาที่โลกคิวซูแห่งนี้ซึ่งการบ่มเพาะอมตะเป็นที่นิยมอย่างมาก เนื่องจากทุกคนที่นี่นับถือความเป็นอมตะและลัทธิเต๋า และฉันไม่มีความสามารถด้านนั้นทำให้ฉันถูกคนอื่นดูถูกรังแกอยู่ตลอดเวลา ถึงพูดไปก็คงไม่มีใครเชื่อว่าฉันเป็นตัวเอกของเรื่องนี้ ฉันนั้นมีระบบเป็นตัวช่วย มองอะไรไม่เคยเห็นระบบช่วยฝ่าฟืนหรือไงกัน ถึงจะเห็นแบบนี้แต่ฉันกับระบบก็สนิทกันมาก เมื่อคิดย้อนกลับไปตอนที่ฉันเจอกับมันครั้งแรก โอ๊ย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  นายคือระบบผู้ช่วยฉันอย่างนั้นเหรอ คนที่จะช่วยฉันให้ไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตใช่ไหม ใช่แล้วฉันคือระบบที่ได้รับเหรียญทองที่ทำผลงานไว้มากมายและยอดเยี่ยม ฉันไม่เคยทำพลาดตราบใดที่นายติดตามฉัน นายจะไม่ผิดหวังแน่นอน พวกเรามาสร้างความสำเร็จไปด้วยกันเถอะนะ งั้นฉันขอดูข้อมูลพื้นฐานของนายก่อนก็แล้วกัน โอ้ หูใหญ่จัง ไหนไหนดูซิชื่อเซี่ยซีเหวย สถานะในปัจจุบันศิษย์ผู้ต่ำต้อยแห่งสำนักหุบเขาแกนลานคิวซู ความสามารถธรรมดา แต่การบ่มเพาะอมตะจะแข็งแกร่งขึ้นจากการฝึกฝน ภูมิหลัง เป็นเด็กกำพร้าที่ถูกรับเลี้ยงมามักจะถูกรังแกเสมอโดยสาวกคนอื่นๆ นิสัยอ่อนโยน ขี้อาย ถูกโน้มน้าวได้ง่าย ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ เขียนหนังสือออกมาแบบนั้นจะไปดึงดูดผู้อ่านได้ยังไง มันน่าเบื่อจะตายชัก ระบบหมายเลข 3577 เราได้ยินคำสามคำของคุณ นั่นคือน่าเบื่อจริงๆ และเมื่อพิจารณาดูแล้วเราจึงอยากให้คุณได้เสริมสร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่และไม่จำเจ เราจึงทำให้คุณต้องปรับตัวกับโลกใบใหม่ได้ยากขึ้น ในปัจจุบันคุณไม่ใช่เซี่ยซีเหวยคนเดิมที่แข็งแกร่งอีกต่อไปแล้ว สำหรับรายละเอียดอื่นๆ สามารถดูได้ที่คำแนะนำขอให้คุณมีความสุขในโลกคิวซูแห่งนี้ ขอให้โชคดี แล้วก็ลาก่อน ไอสถานการณ์บ้านี่มันอะไรกัน ไม่มีอะไรพอจะใช้ได้เลยเหรอ สายเลือดปลุกพลัง ไม่มี สาวสวยตกหลุมรัก ไม่มี เป็นอัจฉริยะก็ไม่มี เซียนศิลปะการต่อสู้ก็ไม่อยู่ดี ฮ่า ชีวิตพระเอกเหล่านี้ช่างตกต่ำเจ้าพวกนี้มันคืออะไรงั้นเหรอ ฉันมีอะไรให้นายดู นี่คืออาชีพทั่วไปที่ฮีโร่ทุกคนจะได้รับอาชีพของตัวเองเพื่อที่จะดำเนินชีวิตต่อได้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนส่วนใหญ่ที่เกิดใหม่ ไม่ใช่เพียงคนธรรมดาอีกต่อไป เพราะพวกเขาได้รับพลังอย่างใดอย่างหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าเพราะงั้นพระเอกแบบฉันก็คงต้องสุดยอดมากแน่ๆเลยใช่ไหม อย่าหลงตัวเองให้มากสิ ตอนนี้นายไม่มีพลังพิเศษอะไรเลยแม้แต่น้อย แบบนี้จะไปอยู่รอดต่อไปได้ยังไงกันเล่า บทนำก่อนเข้าสู่ระบบของผู้ถูกเลือก จะมีตัวเอกมากกว่า 20 คนบนโลกใบนี้ และคนเหล่านั้นถูกเรียกว่าบุตรแห่งผู้ถูกเลือก ผู้ถูกเลือกทุกคนจะมีความสามารถพิเศษเป็นของตัวเอง ทุกคนที่ถูกเลือกล้วนแล้วแต่ต้องการจะเป็นตัวเอกที่แท้จริงของเรื่องนี้กันทั้งสิ้น สุดท้ายแล้วก็จะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะอยู่รอดและเป็นตัวเอกที่แท้จริง นายบอกว่าฉันไม่มีอะไรพิเศษเลยสินะ และฉันจะไปสู้กับพวกนั้นได้ยังไงกัน ตอนนี้ยังไม่เคยมีใครทดลองใช้ระบบการ์ดเพื่ออัญเชิญหญิงสาวผู้ถูกเลือกออกมาก่อนเลย แต่ถ้านายอยากลองมันมีเพียงทางเลือกเดียวแล้ว แต่มันก็อันตรายมากเช่นเดียวกัน การสุ่มจั่วไพ่จะเป็นการสุ่มคนที่ออก มันจะไม่เป็นไปตามที่คุณคิด คุณจะต้องใช้โชคชะตาเป็นตัวตัดสิน กิจวัตรการสื่อสารพิเศษ เจ้าหญิงแห่งอาณาจักรโยแก เกิดมาเพื่อสื่อสารกับสัตว์ บุคลิกภาพ เป็นคนเอาใจใส่มากและไม่ชอบคนไร้พลัง ความแข็งแกร่ง ความรวดเร็ว 3 ดาว พลังวิญญาณ 4 ดาว ความชอบไม่มี หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจตัวละคร ผู้หญิงจะมีความผูกพันกับคุณ และคุณสมบัติต่างๆ จะถูกป้อนเข้าไปในระบบทำให้คุณสามารถตอบโต้กับเธอได้ตามที่ต้องการ โอ้ ฟังดูดีเลยนะ เธอเป็นซินเดอเรลล่างั้นเหรอ ฉันชอบเธอนะ น่ารักดี กะกอดฉันหน่อยจะได้ไหมคะ เออ นายน่ะแอบชอบเธอใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะช่วยนายเอง ฉันก็กอดหน่อยสิ ฮิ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 เลิกได้เลยแล้วรีบไปทำภารกิจซะ ฮึไม่มีผู้หญิงคนไหนที่เสียซีเว่ยคนนี้รับมือไม่ได้หรอก แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ฉันคิดไปเอง ในความเป็นจริงคือ คำเตือนคำเตือน ระบบถูกเปิดใช้งาน และตัวเอกอีกคนได้ปรากฏตัวขึ้นแล้ว เธอจะมาแล้ว เธอจะต้องทำลายฉันและทุบตีฉันรวมถึงฆ่าฉันแน่นอน งี่เง่าจริงๆเลย ทำไมถึงได้เป็นผู้ชายที่น่ารังเกียจแบบนี้ และนี่คือชีเหยาหลางผู้ถูกเลือก เอาไงดี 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 ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ฉันรับมือกับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้หรอก เธอไม่ใช่ซินเดอเรลล่าเธอคือปีศาจต่างหาก ฉันถูกเธอทรมานตลอด1 เดือน ไม่ว่าจะทำยังไง เธอก็ไม่ยอมรับฉันเลย ไม่น่าไปจั่วการ์ดบ้านนั่นเลยจริงๆ ไหนล่ะที่นายบอกไม่มีผู้หญิงคนไหนที่นายรับมือไม่ได้กันล่ะ ถ้าภารกิจไม่สำเร็จเราไม่รอดแน่ๆ ไม่ต้องห่วง ฉันทำได้แน่ เชื่อใจฉันสิ ดูเหมือนว่าภารกิจนี้จะยากกว่าที่ฉันคิดไปนิดหน่อยแฮะ ระดับความยากของภารกิจระดับ SS รายละเอียดภารกิจ เธอเป็นคนที่มีอารมณ์แปรปรวนง่าย คุณต้องระงับความโกรธของเธอลงให้ได้ และเมื่อถึงจุดที่กำหนด คุณก็จะทำภารกิจเสร็จสมบูรณ์ คะแนนที่มี 0/100 ไอ้เจ้าโง่นั่นมันกระซิบอะไรอยู่ ฉันสั่งให้ไปดูแลเสื้อผ้าของฉันไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่ทำตามที่สั่งแล้วก็อย่าหาว่าฉันใจร้ายกันแล้วกันนะ เอาเสื้อผ้าพวกนี้ไปซักซะ ซักมันให้สะอาดด้วยล่ะ แล้วก็ล้างนี่ด้วย อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้อีก อันนี้อีกอันนึง ฉันไม่ทนอีกต่อไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นกัน เจ้าขยะ ทำไมวันนี้ถึงได้ปากดีนักล่ะหืม อยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ซะจริง แถมยังสิ้นเปลืองทรัพยากรอเมริกาของนิกายอีก แม้กระทั่งแค่สร้างรากฐานการบ่มเพาะก็ยังไม่มี กลับกัน ฉันคนนี้คืออัจฉริยะที่สมบูรณ์แบบ แค่แกได้ซักเสื้อผ้าของฉันก็ถือว่าแกได้รับเกียรติมากแล้วรู้บ้างไหม แกอย่ามาบ่นอย่างนั้นเหรอ แกมีชีวิตอยู่แค่คอยรับใช้ฉันเท่านั้น เพราะแกมันอ่อนแอยังไงล่ะ ตอนแรกฉันคิดว่าเธอคือผู้หญิงตัวเล็กๆที่ไม่ได้รับการเอาใจใส่ถึงได้กลายเป็นคนเอาแต่ใจ แต่ฉันคิดผิด เธอก็คือเธอ ฉันจะสั่งสอนความจริงของโลกให้เธอรู้เอง หาแป๊บ อยู่ไหนอะ อะไร ทำไมฉันขยับตัวไม่ได้ แกทำอะไรลงไปกันแน่ เฮ้อฮ่า พร้อมจะเรียกฉันว่าที่รักแล้วหรือยัง เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันถึงขยับไม่ได้กันล่ะ หืม บังอาจมายั่วโมโหฉัน จัดการเจ้านั่นให้ได้ แกบังอาจมาทำให้ท่านหญิงของเราโกรธ ล้นหาที่ตาย การบ่มเพาะของฉันอาจไม่ดีเท่าแกก็จริง เกิดอะไรขึ้น ทำไมพลังวิญญาณของฉันหายไปล่ะ มันทำอะไรกันแน่ ช่างน่าเสียดาย มันมาได้ไงกัน จะเฮือ พวกแกคงตกใจสินะ โอ้ย ทำไมถึงได้แข็งแกร่งแบบนี้กันล่ะ อย่านะ เธอนี่มันขี้ขลาดชะมัด ที่ทำให้พวกนี้มาสู้ เพราะเธอกลัวแพ้ฉันหรือไง สิ่งที่อยู่ในมือของแกน่าสนใจไม่น้อย ฉันยอมรับว่าฉันประเมินแกต่ำไป และฉันไม่รู้ว่าแกทำยังไงถึงทำให้พลังวิญญาณของพวกเขาหายไปได้ และดูเหมือนว่าแกจะต่อสู้ทางกายภาพได้ดีมาก แต่มันไม่ได้มีประสิทธิภาพขนาดนั้น ก่อนอื่นเลยความสามารถของแกใช้ได้เฉพาะช่วงที่กำหนดของร่างกายเท่านั้น ก็ไม่อยากจะโม้หรอกนะ ฉันผ่านการฝึกร่างกายมาอย่างหนัก ทั้งวิ่ง100 กิโลวิดพื้น 1,000 ครั้ง และซื้ออาหารลดราคาไม่เคยขาด แต่นั่นก็ยังเทียบกับเธอไม่ได้ เพราะเธอถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีและมีการบ่มเพาะที่สูงอีกด้วย ถ้าฉันเข้าใจไม่ผิดสิ่งที่อยู่ในมือของแกนั้นมีความสามารถในการทำให้คู่ต่อสู้ของแกอ่อนแอลง แต่มันก็มีระยะที่ใช้งานใกล้แบบนั้นใช่ไหมล่ะ และนอกจากนี้ความผันผวนของพลังงานวิญญาณขณะต่อสู้ที่ฉันสังเกตเห็น ถ้าหากการบ่มเพาะมากกว่าระดับ3ขึ้นไปเจ้าสิ่งนั้นก็จะใช้งานไม่ได้ผล อะไรกัน ความเข้าใจของผู้หญิงคนนี้น่ากลัวมากจริงๆ แค่เห็นการต่อสู้เมื่อกี้ก็สามารถประเมินสถานการณ์ได้ทั้งหมดอย่างแม่นยำ สมแล้วล่ะที่เป็นผู้ถูกเลือก ต่างจากฉันอย่างสิ้นเชิง เพราะงั้นถ้าฉันใช้การโจมตีจากระยะไกลแกก็ไม่มีทางตอบโต้ฉันได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าสู้กันตรงๆแล้วก็ฉันเอาชนะเธอไม่ได้แน่นอน แล้วทำไมล่ะ เธอไม่โจมตีฉันล่ะ เป็นอะไรไปกูขยะแบบฉันแล้วหรือยังไง ฉันไม่รู้หรอกว่าชายคนนี้ยังซ่อนความแข็งแกร่งไว้อีกแค่ไหน ถ้าผีผามโจมตีไปแล้วก็ฉันอาจพลาดให้เขาก็ได้ ก่อนหน้านี้ยังดูถูกฉันอยู่เลยไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมตอนนี้ถึงได้ยืนนิ่งกันล่ะ หรือว่าเจ้าหญิงกลัวเจ้าขยะแบบฉันอย่างนั้นเหรอ นี่นายเป็นใครกันแน่ และการแสดงออกแบบนั้นมันอะไรกัน ต้องการอะไรจากฉัน ไอ้หมอนี่แสดงเก่งใช้ได้เลยนะ สิ่งที่เขาใช้มีผลแก่ผู้บ่มเพาะที่ต่ำกว่าระดับ3เท่านั้น และมันไม่มีผลต่อเจ้าหญิงคนนั้นอย่างแน่นอน แต่เขาสามารถกลับรอดมาได้ อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครล่ะ ไม่อย่างนั้นฉันเอาจริงแน่นอน อย่าหาว่าฉันไม่เตือน แล้วถ้าเกิดเธออยากล้างแค้นแล้วก็ ในอีก1 เดือนค่อยกลับมาท้าทายฉันละกัน ถ้าไม่กลัวว่าจะแพ้ล่ะนะ ตั้งตารอเวลานั้นได้เลย ในอีก1 เดือนฉันจะทำให้นายพ่ายแพ้และเสียใจกับสิ่งที่พูดออกมา เป็นไปตามแผน นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า ฉันจะต้องทำให้ภารกิจสำเร็จให้ได้ณถ้ำลึกลับบนภูเขา เราอยู่ที่นี่ผู้หญิงคนนั้นคงจะมาสร้างปัญหาให้เราอีกไม่ได้แล้ว และด้วยเวลาอีก1 เดือนนี้ฉันจะหาวิธีการกำจัดเธอให้ได้ ก่อนหน้านี้นายแน่ใจได้ยังไงว่าเธอจะไม่โจมตีนาย ยิ่งไปกว่านั้น นายยังไปพูดใหญ่โตใส่เธออีก การบ่มเพาะของนายยังไม่ได้ขี้เล็บของเธอเลยนะ เธอคืออัจฉริยะที่มีการบ่มเพาะอยู่ระดับที่5เชียวนะ แล้วนายจะเอาชนะเธอได้อย่างนั้นเหรอ แกคิดว่าฉันโง่ขนาดนั้นเลยหรือไง แม้ว่าเธอจะเป็นคนอารมณ์ร้อนแต่เธอก็ระมัดระวังตัวมาก ซึ่งเธอไม่รู้หลักการของโล่จิตวิญญาณนี้ และถ้าหากฉันยังคงรักษาความแข็งแกร่งไว้แล้วก็ สิ่งนี้จะทำให้เธอกลัวและฉันอาจทำให้ภารกิจสำเร็จได้ และเวลาที่เหลือนี้ฉันจะต้องหาวิธีรับมือและเอาชนะเธอ ฉันยังทำภารกิจแรกไม่สำเร็จ และฉันยังสามารถจั่วการ์ดอื่นได้ไหม มันจะกระจี้นะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันลองตรวจสอบให้ละกัน ฉันจะช่วยนายเต็มที่ก็แล้วกัน ถ้านายฝืนตัวเองอีกแล้วก็นายได้ตายแน่จะบอกให้ ตั้งแต่ที่ฉันมายังโลกใบนี้ ฉันใช้เวลากว่าครึ่งเดือนในการผลิตเครื่องจักรสมัยใหม่มาช่วยในการต่อสู้ แต่น่าเสียดายที่มันไม่ดีมาก แม้ว่าจะเป็นแม่เหล็กไฟฟ้า แต่ก็ไม่สามารถใช้พลังงานทางจิตวิญญาณขับเคลื่อนอุปกรณ์ต่างๆแทนได้ การบ่มเพาะขึ้นอยู่กับพลังวิญญาณ แต่การที่จะเอาพลังวิญญาณที่มีใส่ไปในอะไรจะต้องใช้หินวิญญาณเป็นตัวปล่อยพลังงานเหมือนกับถ่าน น่าเสียดายที่ทั้งเงินและอุปกรณ์ของฉันมีจำกัด ฉันจึงสร้างให้มันแข็งแกร่งได้เท่านี้ ถ้าฉันมีเงินและอุปกรณ์มากกว่านี้แล้วก็กระซิกกระซิก ความหวังของฉันขึ้นอยู่กับการจั่วไพ่ครั้งนี้แล้ว ถ้าความหงุดหงิดเธอเพิ่มขึ้น และมีแต้มเพียงพอที่จะจั่วการ์ดเพิ่มอีก2ใบ ดูเหมือนว่าที่คุณทำจะมีผลขอให้คุณพยายามทำต่อไป นี่มันข้อมูลเกี่ยวกับการผจญภัยงั้นเหรอ วางนางฟ้าระดับ SR การผจญภัยครั้งนี้เป็นของเซี่ยซีเว่ยผู้ถูกเลือก และเซี่ยซีเว่ยจะต้องใช้ความสามารถของเขาในการสื่อสารกับกวางนางฟ้าและจับมัน มันจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้คุณเป็นอย่างมาก มันอาศัยอยู่บนยอดเขาซิงฮีในหุบเหวแลนแก ถ้าฉันทำภารกิจนี้สำเร็จ ฉันจะต้องทำให้เธอหงุดหงิดมากขึ้นได้แน่ และฉันก็จะได้รับแต้มเพิ่มขึ้นอีกด้วย จากนั้นฉันก็จะสามารถจั่วการ์ดเพิ่มได้อีก ฮ่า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  การจั่วการ์ดนี่อาจฆ่านายได้เลยนะ ตอนนี้นายยังมีโอกาสในการจั่วการ์ดเหลืออีกหนึ่งครั้ง นายจะจั่วเลยไหม พระเจ้า ฉันขอหินพลังวิญญาณทีเถอะ แสงนี่มันอะไรกัน นี่คือหญ้านางฟ้าไร้เทียมทานระดับกลางที่คุณภาพด้อยลงไป เสียใจด้วยคุณโชคร้ายจริงๆ ไอ้ยาโง่ๆนี่มันอะไรกันฟะ โชคไม่ดีเอาซะเลย แบบนี้ต้องหาเงินเพิ่มแล้ว ไม่เอาน่า มันก็แค่หญ้านางฟ้าธรรมดาธรรมดา ฉันคิดวิธีหาเงินก้อนโตออกแล้ว ณ ด้านหลังภูเขาแลนแก่สระน้ำมรกต นี่ก็นานมากแล้วสินะตั้งแต่สงครามกลืนกินท้องฟ้าครั้งนั้น ผ่านมา10 ปีแล้วไม่รู้ว่าโลกภายนอกเปลี่ยนไปขนาดไหนกันแล้วนะ ใครอยู่ตรงนั้น เฮ้ยระวัง เอ๊ะ โอ้ ขอโทษคือว่าผม เจ้าเป็นใครแล้วมาทำอะไรในหุบเหวต้องห้ามในเวลานี้กัน จะคือ ผมก็แค่มาตามหาย่านางฟ้าเท่านั้นเอง คือ ไอ้ลามก เดี๋ยวก่อนสิฟังผมอธิบายก่อน งั้นจุดประสงค์ที่แท้จริงที่เจ้ามาที่นี่ก็เพื่อรวบรวมสมุนไพรเท่านั้นเองสินะ ใช่ผมมีวิธีการเพาะปลูกหญ้านางฟ้าคุณภาพสูงจำนวนมาก แต่ตัวผมเองกลับไม่มีหญ้านางฟ้าคุณภาพสูงดังนั้นผมเลยจึงออกตามหามันแถวๆภูเขาจนหลงเข้ามาถึงที่นี่นี่แหละ ผมขอถามคุณหน่อยได้ไหมคุณเป็นใคร ฉันชื่อเว่นหลางเป็นเทพเจ้านะ ป่านนั้นมัน เป็นเด็กคนนั้นเองงั้นเหรอเขาโตขึ้นมามากเลยนะ สุดท้ายแล้วก็หนีความจริงไม่ได้อยู่ดีงั้นสินะ บางทีฉันควรช่วยเขานะ รับไปสินี่เป็นหญ้านางฟ้าที่ดีที่สุดในภูเขาแห่งนี้ เพียงแค่เห็นใบหน้าอันหล่อเหลาของฉันเธอก็ถึงกับให้หญ้านางฟ้ามาเลยงั้นเหรอเนี่ย หญ้านางฟ้านี่ข้าไม่ได้ให้ไปฟรีๆหรอกนะ แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าเธอมีวิธีเพาะปลูกแบบไหน แต่ถ้านายสามารถปลูกหญ้าระดับอมตะนี้เป็นจำนวนมากได้ตามที่คุยไว้แล้วก็มันจะส่งผลดีต่อหุบเขาแลนแกนนี้เป็นอย่างมาก10 วันต่อมาณภูเขาแลนแกน ในที่สุดฉันก็ทำสำเร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอตื่นเต้นอะไรเหรอ ฉันทดลองมาหลายร้อยวิธีจนในที่สุดก็ประสบความสำเร็จฉันคิดไว้แล้วว่ามันต้องไปทำได้แน่นอน เสี่ยวยี่ฉันเป็นอัจฉริยะ <laughs> ฮ่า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  พอก่อน เจ้าเป็นคนปลูกทั้งหมดนี่เลยงั้นเหรอ เหวินหลางคุณมาก็ดีแล้วช่วยดูให้ผมหน่อยสิว่าหญ้านางฟ้าพวกนี้เป็นยังไงบ้าง นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน เจ้าทำได้อย่างไรกันหญ้านางฟ้าพวกนี้ระดับสูงกว่าตอนที่ข้าให้มาก่อนหน้านี้ซะอีก จริงๆแล้วมันคือสูตรลับนะผมทดลองและใช้ความรู้จากการที่ได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับการผสมพันธุ์พืชมา แต่การลงมือทำจริงๆมันไม่ได้แบบนั้นผมต้องทดลองเพาะปลูกในดินสภาพที่ต่างกันของเมล็ดพืชด้วย ผมเลือกสายพืชพันธุ์ที่ดีที่สุดปลูกลงไปในดินที่ดีที่สุดและตัดต่อพันธุกรรมของมันหลายร้อยครั้ง การทดลองการตัดต่อพันธุกรรมการวิจัย คือข้าไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เลยล่ะ มันคือผลจากการหลอมรวมเทคโนโลยีต่างๆ เช่นการสกัดและการจัดอันดับ DNA ของพืชด้วย ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณลุงหยวนนะเนี่ย เอ๊ะ ลุงหยวนใครวะนั่นนะ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ เจ้ามีย่านางฟ้าระดับสูงขนาดนี้ เจ้าต้องการอะไรตอบแทนล่ะ ผมต้องการหินวิญญาณเป็นจำนวนมาก ได้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เท่าที่ฉันมองออกผู้หญิงคนนั้น บางทีเธออาจคิดอะไรกับนายก็ได้นะ หินวิญญาณที่เธอมอบให้นี้เกินกว่าที่ควรจะได้มากเลยล่ะ เอะเฮม เฮ้ แล้วฉันสามารถรับภารกิจเกี่ยวกับเธอได้ไหม ไหนขอฉันดูก่อน แปลกจริงๆ หนังสือเล่มนี้ควรมีภารกิจและข้อมูลของผู้หญิงทุกคนบนโลกนี้สิ แต่กลับหาเธอไม่เจอเลย เธอไม่ได้อยู่ในระบบมั้ง เสียใจด้วยนะ อ้อ งั้นเหรอ เรื่องอื่นช่างมันก่อนเถอะ อย่าลืมเรื่องสำคัญด้วยสิ ใช่แล้ว ตอนนี้ฉันมีหินวิญญาณมากพอ ได้เวลาเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ แล้วนายจะใช้วิธีไหนในการจัดการกับเธอกันล่ะ การที่ฉันจะเหนือกว่าฉีเหยาด้วยการฝึกฝนสั้นๆ นี่คงเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นต้องหาวิธีอื่น เดี๋ยวก็รู้ว่าแผนของฉันมันเป็นยังไง ไม่กี่วันต่อมา มีเรื่องใหญ่แล้ว ฉีเหยาเธอกำลังเจออันตรายในป่านายรีบไปช่วยเธอซะสิ แล้วทำไมฉันต้องไปด้วยล่ะ ฉีเหยาเธอคือผู้ถูกเลือก ถ้านางตายไปที่นายทำมาทั้งหมดก่อนหน้านี้มันก็สูญเปล่านะสิ และระบบจะไม่ให้รางวัลอะไรกับนายเลยสักอย่าง นี่แค่จั่วการ์ดฉันของหินวิญญาณยังไม่ได้เลย แล้วจะให้ฉันหวังอะไร แต่ฉันอาจจะได้กอดเธอฟรีๆก็ได้นะ น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย รีบไปเลยแล้วโว้ย ยะฮู้จัดไป ณ ที่แห่งหนึ่งในป่าที่ไหนสักแห่ง บ้าเอ้ย ไหนบอกว่ามีกวางนางฟ้าอยู่ในป่า และฉันต้องจับมันกลับไปให้ได้ด้วย แล้วทุกคนหายไปไหนหมดกันเนี่ย ทางออกจากป่านี้ฉันก็ไม่รู้ แถมยังหากวางนางฟ้าไม่เจออีก และนี่ฉันยังมีนัดที่ต้องไปต่อสู้กับเซี่ยซีเว่ยอีกนะ เออ แต่ฉันบาดเจ็บไปเจ้าน่าจะต้องรอฉันเล่นแน่ๆ อยากกลับบ้านจัง หือ หน้าผาสูงมาก วิชาตัวเบา เอ๊ะ เฮ้เสร็จกูแน่ บ้าเอ้ยเจ้าหมาป่า อย่านะ ฉันรู้ว่าแกฟังเข้าใจ ออกไปจากตัวฉันเดี๋ยวนี้ เฮ้เฮ้ เสร็จกูแน่มึง อาหาร กิน จบสิ้นแล้ว มันหิวจนบ้าคลั่ง ตอนนี้มันไม่มีสติอีกต่อไปแล้ว มันจึงฟังสิ่งที่ฉันพูดไม่เข้าใจ อาหาร อะไรกัน มันหยุดแล้ว กลิ่นเนื้อย่างนี่มันมาจากที่ไหนกัน หญิงโง่เอ้ยมาทำอะไรที่นี่กันแล้วเนี่ยรีบวิ่งเร็วสิ เป็นนายนี่เองทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงไม่สำคัญหรอกนะแต่ถ้าไม่อยากถามแล้วก็ได้ตายเป็นอาหารของมันแน่ ชิ